คลังประกาศจ่ายเงินบัตรคนจนทุกครั้งต้องสแกนใบหน้าอัปเดตข้อมูลล่าสุด สาม ขั้นตอนตามนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้มาอัปเดตหลักเกณฑ์การใช้สิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ ใครบ้างที่ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลย ก่อนไปรับชม ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้ข้อมูลจากกระทรวงการคลังค่ะ ตามนี้เลยตามแนบเลยนะคะเขาประกาศเอาไว้เมื่อวานนี้นะ บอกว่าผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแสดงบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมกดรหัสคู่บัตรพินหกหลักรวมกับการสแกนใบหน้าทุกครั้งเมื่อใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าถุงเงินเริ่ม สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด ซึ่งการใช้เงินนะคะ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รวมไปถึงการถุงต้ม ใช้สิทธิ์การเดินทางภาคขนส่งนะคะ หรือว่าสิทธิ์ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เมื่อไปใช้สิทธิ์ผ่านร้านค้าแอปถุงเงินนะคะ จะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกดรหัสคู่บัตรพินหกหลักนะคะ แล้วก็ให้ร้านค้านั้นสแกนใบหน้าทุกครั้ง ยกเว้นกลุ่มผู้มอบอำนาจให้ดำเนินการแทนและกลุ่มผู้ที่สแกนใบหน้าไม่ผ่านตั้งแต่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนนั่นเองค่ะ ซึ่ง สาม ขั้นตอนในการใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าถุงเงินนะคะ หนึ่งเลยเราจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สองก็คือผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ กดรหัสพินหกหลักด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ สาม ให้ร้านค้านั้นสแกนใบหน้าด้วยนะคะ ทุกครั้งที่สแกนใบหน้านะคะ ให้ถอดแว่นตา หมวกและหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ลืมตาให้สว่างนะ เพื่อที่จะสแกนหน้าได้รอบเดียวไม่เสียเวลาทั้งตัวเราแล้วก็ตัวร้านค้าด้วยนะคะ ซึ่งนะคะก็ประกาศเอาไว้นะคะ น่าจะเป็นการหาทางออกทุกคนจำได้ไหมที่บุ๋มประชาสัมพันธ์ไปว่าโดนสวมสิทธิ์นะคะ จากการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในวงเงินแก๊สหุงต้มส่วนลดแก๊สหุงต้มเนาะที่มีการแลกสิทธิ์นะคะ ตามรถเล่นั่นเองนะคะ ก็มันเกิดการสวมสิทธิ์นะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ รถเล่นั้นอาจจะแฝงมาด้วยมิจฉาชีพนะคะ เขาก็จะถ่ายบัตรประชาชนของเราแล้วก็จดรหัสบัตรนะคะเนาะเขาก็จะเอาไปสวมสิทธิ์แล้วก็ดูดเงินในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็มีหลายคนนะไปร้องเรียน นี่ก็เป็นการแก้ปัญหาให้นั่นเองนะคะ ส่วนเครื่องรูดบัตร อี ดี ซี ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องสแกนสำหรับพี่ป้านาคนไหนเข้าใจหรือไม่เข้าใจคอมเมนต์มาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ